สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อวันนั้นผมเห็นข่าวใน TikTok นะครับ ที่เขาเอาลง TikTok นะครับ บอกว่ามี เจอเห็ดอะไรเห็ด เห็ดดาวอะไรนะครับ ที่บอกว่าเป็นรูปดาวนะวันนี้ผมว่าผมเจอแล้วนะ คิดว่าน่าจะเจอแล้วแหละ จะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ กำลังขึ้นนะครับ เนี่ยกำลังขึ้น ตรงนี้ตรงนี้ก็ จะมีตรงนี้ ก็นู่นนะครับ ก็ นี่นะ โอเค โอ้ดู ครับเดี๋ยวให้ดู โอเคเราจะไม่ทำอะไรเขานะครับ จะถ่ายแค่นี้พอ นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่ที่เขาลงข่าวหรือเปล่านะ แต่ผมดูแล้วมันคล้ายๆอยู่ แล้วก็มีเห็ดอะไรไม่รู้ เจออีกแล้วนะครับ เยอะอยู่นะครับ เจอเยอะแล้วนี่ไง เต็มเลย นี่แก่แล้วนะครับ นี่แก่แล้ว เยอะอยู่นะครับเจอเยอะอยู่นู่น ข้างหน้านู่น เต็มเลย